เฮ้ยคุณ นี่คุณเป็นใครเนี่ย
คุณอย่าเพิ่งพูดอะไรตอนนี้เลยตอนนี้ช่วยฉันก่อน
เฮ้ย
ฉันฝากทองไว้หน่อยนะคุณอย่าให้ใครเอาทองนี้ไปได้นะไว้ฉันจะอธิบายให้ฟังทีหลัง
เฮ้ยคุณเดี๋ยวก่อน
นี่คุณ เห็นผู้หญิงตาสวยๆใส่เสื้อสีขาวโบสีชมพูผ่านมาแถวนี้บ้างไหม ว่าไงครับเห็นหรือเปล่าครับ
ไม่เห็นครับ
ถ้างั้นผมขอซื้อแตงโมหน่อยสิ
ได้ครับเดี๋ยวงั้นผมเลือกให้นะครับ
ไม่เป็นไรครับผมเอาลูกนี้
ไม่ได้ครับ ลูกนี้ผมผ่านแล้วครับ
ผ่านแล้วก็ดีครับผมจะได้กินเลย
ไม่ได้ครับ คือมันช้ำนะครับ เดี๋ยวผมเลือกลูกใหม่ให้นะครับ
ไม่เป็นไรครับผมไม่ถือ
งั้นเอางี้ครับ ผมให้คุณตำรวจฟรีเลยครับลูกหนึ่ง นี่ครับ
จู่ๆให้แตงโมฟรีเนี่ย คุณมีพิรุธนะเนี่ย
คือว่า ผมให้คุณฟรีในฐานะที่คุณเป็นตำรวจไงครับ คุณทำงานเพื่อประชาชน ผมก็เลยอยากจะเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆเพื่อตอบแทนนะครับ นี่ครับนี่ครับ
ก็ได้ งั้นก็ขอบใจแล้วกันนะ ยังไงฉันขอตัวก่อนนะ
ครับ ทำไมเราต้องมาโกหกตำรวจเพื่อช่วยไอ้นั่นด้วยวะ เฮ้ยคุณ คุณเป็นไรอ่ะ โอ้ย
เริ่มกลัว เฮ้ยงู ฉันเจองูเต็มไปหมดเลยอะ
คุณ งูที่ไหนอ่ะนั่นมันไส้เดือน
อ้าว ไส้เดือนเหรอ ไม่รู้อ่ะ
ขอข้าวกินหน่อยค่ะ ขอข้าวกินหน่อย มีใครอยู่ไหม หิว หิว โอ้ แตงโม งั้นขอนะ
จะจ้องหน้าผมอีกนานไหมผมหนัก
อุ๊ย ขอโทษค่ะ
ทีนี้คุณก็บอกผมมา คุณเป็นโจรใช่ไหม
เฮ้ย ไม่ใช่นะคุณ
แล้วถ้าไม่ใช่เนี่ย คุณจะขโมยทองวิ่งหนีตำรวจมาทำไม
ทอง จริงด้วยคุณรีบไปหาทองก่อนดีกว่าเร็วไป
เฮ้ย คุณเดี๋ยว
โห ขอโทษไม่เป็นไง เฮ้ย
เฮ้ยแตงโม แตงโมนั้นหายไปไหนอะ
นี่คุณจะตอบผมมาได้หรือยังครับ ว่าคุณได้ขโมยทองนั่นมาจริงหรือเปล่าผมไม่อยากขึ้นชื่อว่าช่วยโจรหรอกนะครับ
โอ๊ยอย่าเพิ่งถามฉันตอนนี้เลยค่ะตอนนี้แตงโมลูกนั้นมันหายไปแล้วอะ
เฮ้ย แตงโมหายไปไหนวะ ใครเอาไปวะเนี่ย
ฉันว่าต้องรีบไปตามหาก่อนดีกว่าค่ะเรื่องอื่นค่อยว่ากัน ไป
ได้ครับ หายไปไหนวะ แล้ววันนี้จะได้ขายแตงโมไหมวะเนี่ย
เฮ้ย ทองฉันอยู่ไหนอะเอาคืนมานะ
คุณ ใจเย็นก่อนสิครับ
เอามา
เอามา
เอ้า ทอง คุณคะคุณเห็นทองที่อยู่ในแตงโมนี่หรือเปล่าคะ
อยู่นี่
โห อะไรเนี่ย กินก็ไม่ได้
ขอบใจนะยายขอทาน แกนี่มันไม่รู้จักของมีค่าซะจริง สมแล้วแหละ ที่แกยังเป็นขอทาน
โห อะไรวะ กินก็ไม่ได้ มันมีค่าตรงไหนอะ
นี่ เอาทองคืนมาอย่างนี้นะคะ
นี่คุณจะบ้าเหรอ ไปแย่งทองกับตำรวจแบบนั้นน่ะคุณไม่กลัวโดนจับด้วยไง
แต่ทองนั่นน่ะก็ไม่ใช่ทองคุณตำรวจเหมือนกันน่ะฉันเห็นนะว่าคุณน่ะไปขโมยทองจากคนอื่นมา
ขออนุญาตนะครับ คุณกำลังจะเข้าหมู่บ้านนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ถ้างั้นผมขออนุญาตตรวจกระเป๋าด้วยนะครับ
ตรวจทำไมเหรอคะ
ผมจำเป็นต้องตรวจสอบอาวุธก่อนที่คุณจะเข้าไปในพื้นที่แห่งนี้ครับเพื่อความปลอดภัยของที่นี่
อ๋อ ก็ได้ค่ะ
งั้น รบกวนคุณช่วยหันหลังไปทางนู้นแล้วก็เอามือประสานท้ายทอยด้วยนะครับ
ทำไมล่ะคะ
เพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ขณะปฏิบัติงานกรุณาให้ความร่วมมือด้วยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เชิญครับ
ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรครับ คุณเจ็บตรงไหนหรือเปล่าครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ ยังไงฉันขอตัวก่อนนะคะ
ครับ เฮ้ยคุณ หยุดก่อนคุณ
นี่คุณ ที่คุณพูดมาเนี่ยมันเรื่องจริงเหรอ แล้วทำไมคุณไม่บอกผมตั้งแต่แรกอะ
ก็มีเวลาบอกไหมล่ะวิ่งไปวิ่งมาอยู่เนี่ย
โกหก เธอมันหัวขโมย ขโมยทองยังไม่พอ ยังกล้าใส่ร้ายเจ้าพนักงานอีกเหรอ อย่างเงี้ย โดนโทษหนักนะ
งั้นก็จับฉันเลยสิคะฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าคุณเป็นตำรวจจริงหรือเปล่า
เธออย่ามาท้าฉันนะ
นี่คุณครับ ถ้าคุณเป็นตำรวจจริงๆนะ ก็จับเธอไปโรงพักสิครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปเป็นพยานให้ สวัสดีครับ อ้าวคุณตำรวจ คุณตำรวจมาทำอะไรแถวนี้ครับ
ฉันเป็นคนโทรเรียกเองล่ะค่ะ
ฮะ คุณเอาเวลาไหนไปโทรเรียกอะ
ก็ตอนที่หลบหลังสวนคุณไงคะ
อ๋อ
ถ้าไม่มีธุระอะไรแล้ว ผมขอตัวนะครับ
เดี๋ยว จะรีบไปไหนล่ะครับ ไม่ทักทายเพื่อนตำรวจด้วยกันหน่อยเหรอ
นี่คุณโทรเรียกผมมามีอะไรหรือเปล่าครับ
คือฉันเห็นตำรวจคนนี้ค่ะขโมยทองของประชาชนฉันก็เลยอยากให้คุณตำรวจเนี่ยช่วยเช็คผู้ชายคนนี้ทีว่าคนนี้เป็นตำรวจจริงๆหรือเปล่า
ไม่จริงนะครับ ผมไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นนะครับ
งั้นผมขอตรวจบัตรคุณหน่อยได้ไหมครับ
คือผมลืมเอาบัตรมานะครับ
เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไม่พกบัตรได้ไงครับ แบบเนี้ยผิดกฎหมายนะครับ ว่าแต่คุณเนี่ยอยู่สน.ไหนล่ะครับ
สน.สามโคกครับ เฮ้ย นี่จับผมทำไมครับ
คุณถูกจับแล้วครับ ข้อหาปลอมแปลงเป็นเจ้าหน้าที่ ผมเนี่ยเป็นตำรวจจากสน.สามโคก ถ้าคุณเป็นตำรวจจากสน.สามโคกจริงเนี่ย ผมก็ต้องรู้จักคุณสิครับ และอีกอย่างเนี่ย คุณไม่มีบัตรตำรวจด้วย แสดงว่าคุณก็ไม่ใช่ตำรวจจริงๆนี่
นั่นไง ว่าแล้วเชียว คุณตำรวจคะจับข้อหาขโมยด้วยนะคะ
งั้นผมขอเชิญคุณไปโรงพักหน่อยนะครับ
ที่แท้เรื่องมันก็เป็นแบบนี้นี่เองอะ ผมต้องขอโทษคุณด้วยนะครับ ที่ผมเข้าใจคุณผิดคิดว่าคุณเป็นหัวขโมย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะเป็นใครก็เข้าใจผิดได้ทั้งนั้นแหละก็เล่นฉกทองวิ่งหนีตำรวจมาแบบนั้นอ่ะ แต่ว่า ทั้งๆที่คุณไม่แน่ใจว่าฉันเป็นโจรหรือเปล่าอ่ะทำไมคุณถึงช่วยฉันล่ะคะ
ไม่รู้สิครับ ผมเองก็ไม่มั่นใจอ่ะผมก็เลยไม่อยากตัดสินใจใครเร็วไปและอีกอย่างนะครับ คุณก็ดูเหมือนคนไม่มีพิษไม่มีภัยอ่ะ แต่ถ้าคุณเป็นหัวขโมยจริงนะ คุณก็คงไม่เอาทองมาฝากไว้กับคนอื่นแบบนี้หรอกสู้วิ่งหนีไปจะไม่ดีกว่าหรอครับ ผมเลยอยากจะเช็คเพื่อความมั่นใจก่อนนะ
ยังไงก็ขอบคุณคุณมากนะคะแล้วก็ขอโทษคุณด้วยที่รบกวนเวลาทำงานของคุณอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ
ฉันจะไปเป็นพยานที่โรงพักอะค่ะ คุณ จะไปด้วยกันไหมคะ
เอาไงดีวะ จะทิ้งร้านไปแบบนี้เลยเหรอเรา แต่ถ้าไม่ไปเนี่ย เราอาจจะไม่ได้เจอผู้หญิงคนนี้อีกก็ได้
ว่าไงคะ
ได้ครับ เดี๋ยวผมไปด้วยคนดีกว่า
งั้นไปค่ะ
แหม เห็นสาวสวยเข้าหน่อย ก็ทิ้งร้านซะละ เดี๋ยวก็ขโมยแตงโมอีกสักลูกหรอก